การเจริญสมาธิภาวนา ทำใจหยุด ใจนิ่ง เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะนั่นคือ การเดินเข้าไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพาน ทางที่จะเดินเข้าไปถึงได้ ก็มีเพียงทางเดียว คือทางสายกลางภายใน เข้ากลางของกลางไปเรื่อยๆไม่มีถอนถอยกันเลย ทำกันอย่างนี้ จึงจะได้ชื่อว่า เดินตามรอยของพระอริยเจ้าทั้งหลาย แล้วเราก็จะรู้ว่า ชีวิต เกิดมาทำไม มีอะไรน่ะเป็นเป้าหมายที่แท้จริง แล้วก็จะได้มุ่งไปให้ถึงที่สุด แห่งทุกข์ ที่สุดแห่งธรรม สามารถปลดเปลื้องพันธนาการของชีวิต เข้าถึงความสุขที่แท้จริงเยี่ยงพระอริยเจ้าทั้งหลาย มีวาระแห่งภาษิต ที่ปรากฏอยู่ ในอัฏฐเจลกะเถราประทาน ความว่า เราน่ะเป็นคนเข็นใจ สมควรจะได้รับความการุณอย่างยิ่ง ได้ถวายผ้าครึ่งท่อน แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามวติสสะ ครั้นถวายผ้าครึ่งท่อนนั้นแล้ว ได้บันเทิงอยู่ในสวรรค์ตลอดกัปหนึ่ง และเราได้ทำกุศล ในกัปทั้งหลายที่เหลือ ในกัปที่92แต่กัปนี้เนี่ย เราได้ถวายผ้าใดในการนั้น ด้วยกรรมนั้น เราไม่รู้จักทุกขติเลย นี้ก็เป็นผล แห่งการถวายผ้าเพียงครึ่งท่อนเท่านั้น พระมหากรุณาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่เราทั้งหลาย ต่างก็ตระหนักและซาบซึ้งกันอย่างดี พระองค์ทรงเป็นพระบรมศาสดา ที่สมบูรณ์พร้อม ในทุกๆเรื่อง ทรงเป็นเนื้อนาบุญที่ยอดเยี่ยมที่สุด ในสากลโลก ทรงมีพระเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สิ้นสุด บุคคลใดที่ได้เกิดมาพบพระพุทธองค์ นับว่าเป็นความโชคดีอย่างมหาศาล ไม่มีสิ่งใดจะเปรียบปาน ดังความโชคดี ของพระอรหันต์องค์นี้ ซึ่ง ท่านมีนามว่า พระ อัฏฐเจลกเถระ ในอดีต ท่านได้บำเพ็ญบุญกุศล ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆมาพอสมควร แต่ก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้บรรลุ มรรคผลนิพพานได้ ในภพชาตินั้นๆถึงกระนั้นก็ตาม ท่านก็ยังมีหัวใจ ที่มุ่งตรงต่อพระนิพพาน บุญที่ท่านได้สั่งสมเอาไว้ ได้ตามส่งผลมาทุกภพทุกชาติ คอยประคับประคองให้ชีวิต เข้าถึงความสุขพอสมควร ในระหว่างที่เวียนว่ายตายเกิด ในภพชาตินั้นๆจนกระทั่งมาถึงสมัย ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าติสสะ ซึ่ง ช่วงนั้นน่ะ เป็นช่วงที่คนอายุยืนถึง100,000 ปีทีเดียว ท่านก็ได้บังเกิดในเรือนของคนเข็นใจ มีฐานะที่ยากจน นี้ก็เพราะสืบเนื่องมาจากบาปอกุศล ที่เป็นผลของความตระหนี่ในอดีตชาติ ได้ตามมาให้ผลในชาตินั้นพอดี ทำให้มีชีวิตที่ค่อนข้างลำบากยากแค้น หาเช้ากินค่ำ หาค่ำกินกลางคืน แม้ถึงกระนั้นก็ตาม มารดาบิดา ก็ได้ฟูมฟักเลี้ยงดูท่านจนเติบใหญ่ ถึงแม้ฐานะทางบ้าน จะยากจน เกินจะเข็น แต่หัวใจนั้นไม่ได้อยากเข็นตามความจนเลยนะจ๊ะ เป็นดวงใจที่มีศรัทธาเป็นสัมมาทิฏฐิ เลี้ยงดูลูกน้อยจนเติบใหญ่ มีอยู่วันหนึ่ง บุตรชายได้เดินตามมหาชน ไปยังวิหาร ทำให้มีโอกาสได้ฟังพระธรรมเทศนา ของพระบรมศาสดา ในวันนั้น พระบรมศาสดา ทรงแสดงธรรมเกี่ยวกับอานิสงส์ของการให้ทาน การรักษาศีล พรรณนาถึงสวรรค์ โทษของกาม และอานิสงส์ของเนกขัมมะ กุลบุตรนั้นได้พิจารณาเนื้อความแห่งธรรม ก็ฉุกคิดขึ้นมาว่าการที่เราเกิดมายากจนเข็ญใจเช่นนี้น่ะ ก็เพราะความประมาท และความตระหนี่ ไม่ได้ทำทานเอาไว้ ทำให้ต้องอยู่อย่างยากลำบาก เราจะขอลำบากเพียงแค่ชาตินี้เท่านั้น ชาติต่อๆไป เราจะไม่ยอมลำบากอีกแล้ว เพียงแค่คิด ใจก็เต็มตื้นด้วยมหาปิติ และความเลื่อมใส ได้ตัดใจนำผ้าของตนเอง ที่มีเพียงครึ่งท่อนเท่านั้น น้อมถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อทำจีวร เหตุการณ์ครั้งนั้น ส่งผลให้ท่านเกิดมหาปิติ และความโสมนัสไปจนตลอดชีวิตทีเดียว เมื่อนึกถึงทีไรก็มีปีติแผ่ซ่านไปทั่วสารพางกาย พอละจากโลก บุญก็ส่งให้ไปบังเกิดในสวรรค์ สมบูรณ์ไปด้วยทิพยสมบัติที่ละเอียดประณีต เวียนวนอยู่บนสวรรค์ทั้ง6ชั้น พอจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ก็ลงมาเสวยจักรพรรดิสมบัติ อันเป็นสุดยอดแห่งมนุษยสมบัติในมนุษยโลก หลายชาติทีเดียว จนมาถึง สมัยพุทธกาลของเรา ท่าน ก็ได้ลงมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง ท่านมาบังเกิดในสกุลมั่งคั่งสกุลหนึ่ง ได้เสวยสมบัติจนเติบใหญ่ขึ้น ก็มีโอกาส ฟังพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดา ทำให้เกิดความเลื่อมใส จึงออกบวช บำเพ็ญเพียรไม่นานก็ได้บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ ต่อมาท่าน ก็ระลึกถึงบุพกรรมของตน ทำให้เกิดความปีติสมนัต จึงกล่าวว่า เราน่ะเป็นคนจนเข็นใจ ได้รับความการุณอย่างยิ่ง จากพระบรมศาสดาผู้เป็นเนื้อนาบุญ ได้ถวายผ้าครึ่งท่อนแด่พระองค์ ด้วยอานิสงส์นั้น ทำให้เราน่ะบันเทิงอยู่ในสวรรค์ ตลอดหนึ่งกัป และทำให้ได้มหาสมบัติใหญ่น่ะไปทุกชาติ เราได้ถวายผ้าใดในการนั้น ด้วยกรรมนั้น เราไม่ได้รู้จักทุกขติเลย ตลอด92กัป ในกัปที่51แต่กัปนี้เนี่ย ได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอยู่หลายครั้ง และก็มีพระนามว่า สมันตาโอทนะ ภพชาตินี้ก็สมบูรณ์ไปด้วยคุณวิเศษทั้งหลาย นี้ก็เป็นผลแห่งการถวายทานเพียงเล็กน้อย นี่ก็เป็นเรื่องราวประวัติ ของพระอัฏฐเจลกะเถระเจ้า ที่ท่านเกิดความสมนัต ถึงผลแห่งการถวายทานถูกเนื้อนาบุญ และก็ได้สมบัติใหญ่ ทั้งที่เป็นโลกิยะ และโลกุตระ วันนี้ หลวงพ่อยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะจ๊ะ ที่อยากจะเล่าให้ลูกๆฟัง ถึงอานิสงส์พิเศษ ที่นักสร้างบารมี ได้รับจากผล แห่งการทำความดี เป็นเรื่องราวคล้ายๆเรื่องก่อนๆที่หลวงพ่อเคยนำมาเล่า แต่เป็นคนละบุคคลกัน แล้วก็เกิดคนละยุคสมัย แต่ได้บุญที่ทำคล้ายคลึงกัน จึงทำให้ท่าน ได้รับผลบุญที่คล้ายคลึงกัน พระเถระนี้มีชื่อว่า พระสูจิทายกเถระ ย้อนไปในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าวิปัสสี ท่านได้เกิดในตระกูลของช่างทอง เมื่อเจริญวัยขึ้น ก็ได้ศึกษาเล่าเรียน ความรู้ทั้งหลาย ที่เกี่ยวกับอาชีพของตระกูล จนมีฝีมือในเรื่องการทำทอง เป็นรูปแบบต่างๆท่าน เป็นผู้ที่มีศรัทธาในพระศาสนามาก แม้ว่าจะมีงานมากมายแค่ไหนก็ตาม แต่ก็จะหาโอกาสปลีกตัวไปฟังธรรมอยู่เสมอๆวันหนึ่ง ได้ฟังพระธรรมเทศนา ของพระบรมศาสดา เกิดความปีติ มีใจเลื่อมใสอย่างยิ่ง ปรารถนาอยากจะถวายทาน แต่ตอนนั้น ยังนึกไม่ออกว่าจะถวายอะไร ในที่สุดก็ได้มองไปข้างหน้า เห็นพระบรมศาสดา ซึ่งประทับนั่งมีพระรัศมี แผ่ออกจากพระวรกาย ที่ห่อหุ้มด้วยผ้ากาสายะ ก็คิดว่า จีวรของพระบรมศาสดานี้น่ะ เป็นสิ่งที่ใช้ห่อหุ้มร่างกาย เพื่อป้องกันอากาศหนาวและร้อน เกิดอันตรายต่างๆเราน่ะอยากจะมีส่วนบุญตรงนี้ จึงถวายเข็มสำหรับเย็บจีวร แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยบุญกรรมนั้น ทำให้ท่านเสวยทิพยสมบัติอย่างยาวนาน ครั้นมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็เสวยสมบัติจักรพรรดิ มีสมบัติตักไม่พร่อง และทุกครั้งที่เกิดมานะจ๊ะ จะเป็นผู้ที่มีปัญญาหลักแหลม มีรู้ญาณที่แม่นยำ ในภพที่ตนเกิด อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ทั้งหมดนี้ ที่ท่านได้รับก็โดยอานิสงส์ จากการถวายเข็มเย็บจีวรกับพระบรมศาสดา นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่ง ในผลแห่งบุญแม้จะทำเพียงเล็กน้อย จนมาถึงภพชาติสุดท้าย ในพุทธกาลนี้ ท่านได้กลับมาเกิด ในตระกูลที่มีทรัพย์มาก มีความศรัทธาในพระศาสนาอย่างยิ่ง และก็มีปัญญาหลักแหลม เกินกว่าคนทั่วๆไป มีอยู่วันหนึ่ง ท่านได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดา ได้ส่งใจไปตามกระแสธรรม ด้วยอำนาจบุญเก่า ประกอบกับใจที่หยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์ ทำให้สามารถบรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์บนอาสนะที่ตนนั่งนั่นเอง หลังจากบรรลุธรรมแล้ว ท่านก็ได้ระลึกชาติ กลับไปดูบุพกรรมของตนเองก็พบว่า เมื่อภพชาติก่อน ท่านได้เคยถวายเข็ม แด่พระวิปัสสีพุทธเจ้า ทำให้มีญาณดั่งแก้ววิเชียร สามารถรู้แจ้งเห็นจริง ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบันได้ อย่างไม่มีอะไรมาปิดบังญาณทัศนะของท่าน และในกัปที่91แต่กัปนี้เนี่ย ก็ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ7 ครั้ง ทรงพระนามว่า วชิราสมะ ภพชาติสุดท้ายก็สมบูรณ์ไปด้วยคุณวิเศษทั้งหลาย เห็นไหมจ๊ะ ว่าการได้สร้างบุญกับเนื้อนาบุญ แม้เพียงเล็กน้อย ช่างน่าอัศจรรย์ใจเหลือเกิน ในผลแห่งบุญที่จะบังเกิดขึ้น แม้เราจะทำน้อยในสายตาของคนทั่วไป แต่หากใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความเลื่อมใส ศรัทธาแล้ว ก็จะได้ผลที่เกินควรเกินคาด เป็นอจินไตยทีเดียว นี่ก็เป็นหลักในการทำบุญ ที่ลูกๆทุกคน ควรตระหนัก และจดจำเอาไว้ ว่าเราจะต้องทำด้วยใจที่เลื่อมใส มีมหาปิติที่เต็มเปี่ยม มันระลึกนึกถึงบุญที่ทำไปแล้วนั้น จนตลอดอายุไข ให้มีมหาปิติ ในการประกอบเหตุ แห่งบุญกุศลอย่างนี้กันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์